แล้วเราก็มาสาขั้นตอนต่อไปมันกจะมาผสมให้เป็นแล้วก็จะยึดใส่สองรูมันก็จะเป็นอั้ราเร่คมเป็นบ่อมาเป็นอย่างนี้มัดหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งสิบองปิดยีครับยี่สิแพงและยี่สิบเอาไปส่งที่ไหนตลาดกเราอยู่ที่ไหน กรุงเทพค่ะแล้วก็ต่างจังหวัดแถวอันนี้เปวัสดุที่ข้าอันนี้เป็นวัสดุที่ซื้อมานะคะก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีด้ามด้ามไม้ไมีด้ามแล้วก็จะมีเป็นดอกยาดอกยาแล้วก็จะเชือกเชือกเชื่อมยางมะโปรงเชื่อมู่ด้านในแล้วฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่เราทำกันค่ะ แล้วมันก็จะมีไม่กวาที่ทําเป็นบล็อกตรงนั้นอ่ามีสองแบบมีมีทั้งหมดสองแบบก็คือแบบนี้แบบนี้แบบเฉพาะแบ็นี้อันไหนขายดีคะอันไหนขายดีก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆมันจะเป็นตามช่วงเวลาของมันเนาะอย่างช่วงน้ําท่วมก็จะตัวนั้นก็จะขายดีหน่อยเองค่ะถ้าปลูกกระติ๊บชอบเบาๆหน่อยจะเป็นอัสตรีแล้วเป็นหลายดีเมียใช้นายควาดี

แผนที่วางไว้ว่างวดนี้จะมีเงินจ่ายงวดนี้จะมีเงินจ่ายแต่นี่เป็นไปตามแผนหรือิแผนอยู่ก็เป็นไปตามอยูตามแผนอยู่นะพอได้เงินเพ่พอได้เงนพอได้เงิน ขายฟังธรรมะออกไถ่อ็ขายอารมดีณ์ดีอันนี้ไม่พอขายได้หัวหน้านี้นางมันจะเก็บไม่นานว่าถ้าถ้าเราขายแพงเนี่ยก็คือลูกกลุ่มอะเป็นเยังคือมันไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ย พอแม่พันพอออกลูกแล้วแกจะไปรูบานไว้ค้องนั้นค่ะนายอ้ารูบานั้นค่ะแกแกทำความสะอาดตลอดข้องเนี้ยแกแกอย่างนี้มาไม่นร้อนนะมันร้อนมันจม่ปรับเอง เมอเป็นแระลบบของยแล้วก็ขึ้นไปจได้มแล้วเ้นานนีมนี่้อัเป็นน้ี่ขยายใหญ่ขยายไว้จากนี่แต่พอท่่ารูปหมูมันเยอะๆเขาก็ขยายไปที่หมูคืเขาจะมาเรียงรวมกันคือเลยอเขา แต่แม่พันก็จะอยู่ในล่องนู้นค่ะก่อดยังมงไม่ถึงม่อก็ค่อยค่อยทำไปค่ะพอดีก็ได้ดูจากที่คู่ยิงบอก็้ก็มาบริ่มทิแล้วเตรียม่อเราก็ซื้อที่มือสอง